วันนี้เนี่ยมดสั่งเสื้อผ้ามาเยอะมากทุกคนก็เลยจะมา unboxing พร้อมๆกันนี่บอกเลยว่าใหญ่มากเยอะมากทุกคน Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะแล้วนี่คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยมดสั่งเสื้อผ้ามาเยอะมากทุกคนก็เลยจะมา unboxing พร้อมๆกัน เผื่อว่าใครที่แบบแต่งตัวสไตล์ใกล้ๆกันนะคะ ก็จะได้ไปแบบซื้อตามกันได้เลย นี่บอกเลยว่าใหญ่มากเยอะมากทุกคน เดี๋ยวมาดูว่าเดือนนี้เนี่ยมดจะใส่เสื้อผ้าหน้าตาอะไรเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ เริ่มที่ตัวแรกเลย ก็คือเดี๋ยวช่วงที่เปิดไปเนี่ยเดี๋ยวมดจะขึ้นพวกรหัสนะคะ ที่เป็นรหัสของชุดที่มดสั่งมาอะไรเงี้ย ทุกคนจะได้ไปสั่งตามได้ด้วยเนาะ นี่เลยนะคะ ชุดแรกนี้ก็คือเป็นชุดเซ็ตนะทุกคน สีเขียวแบบ เขียวสุดอะไรสุดนะคะ ถ่ายรูปออกมาแล้วคือจึ้งมากแม่ เพราะว่าสีมันได้นะ นี่ก็เป็นเสื้อนะคะ ซึ่งเสื้อเนี่ยจะเป็นผ้าลูกฟูกนะทุกคน แล้วก็มีตัวหูรูดเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ เหมือนตัวรูดๆอย่างเงี้ย เออ เผื่อว่าใครอยากได้ให้มันแบบกระชับขึ้นมาอะไรเงี้ย สร้างเป็น silhouette ให้มันเห็นเอวเห็นอะไรอย่างงี้ก็สามารถรูดเข้ามาได้นะ แล้วก็มาพร้อมกับซิปนะคะ เป็นซิปสีทองแบบนี้เลย ซึ่งเจ้าซิปสีทองเนี่ยมันก็จะเก๋ตรงที่มันสามารถเข้ากับพวก accessory ต่างๆอะไรได้ง่ายเนาะ มาพร้อมกับกางเกงค่ะ ก็เป็นกางเกงลูกฟูกเหมือนกันนะ ขายาวแล้วก็จ้ำตรงปลายขานะตรงนี้ก็จะเป็นแบบผ้ายืดใส่สบายนะทุกคน อันนี้จะบอกว่าผ้ามันไม่ได้หนามากนะ เพราะฉะนั้นใครอยู่เมืองไทยก็สามารถใส่ได้ มันเหมือนเล่น layer เฉยๆแต่ว่าผ้ามันก็คือไม่ได้แบบหนาขนาดว่าใส่แล้วร้อนเลยอะไรอย่างเงี้ย เอออะชุดแรกผ่านไป ตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยอันนี้คือ cute มาก เห็นในรูปแล้วก็คือต้องสั่งเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดเซตอีกเหมือนกันนะ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัวเสื้อที่เป็นเสื้อถักนะคะ เป็น knitwear นะทุกคน มดสั่งเป็นไซส์ S มานะ อันนี้ เป็นสีฟ้า ฟ้าขาวสลับกันนะคะ แล้วก็แขนเนี่ยก็จะเป็นแบบสีขาวดูแบบเออเก๋ๆนะ แบบนี้ทุกคนด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ผ้าก็คือถักดีมากนุ่มมากนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบมีความจ้ำนิดๆหน่อยๆ ตัวนี้มาพร้อมกับกางเกงนะคะ กางเกงก็จะเป็นสีขาว เพราะว่าถ้ามันแบบลายๆทั้งบนทั้งล่างเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะแม่ ทางมาลายสุด สีขาวกางเกงเนี่ยก็จะเป็นแบบขาวไปเลยอะทุกคนไม่ได้ขาวแบบ off-white นะ คือขาวขาวอย่างนี้เลยอะ อืม แล้วก็เหมือนเขาจะผสมกับสีฟ้านิดๆหน่อยๆนะ ด้านในให้มันดูแบบเหลือบๆ คือดูด้านนอกอาจจะเห็นว่ามันขาว แต่ว่าเวลาเห็นในไฟอย่างเงี้ย ก็จะเห็นว่ามันมีสะท้อนสีฟ้านิดๆหน่อยๆนะ ไม่ได้ขาวจนแบบขาวๆขาวเวอร์ แล้วก็มีตัวแถบสีฟ้าด้านล่างตรงนี้นะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ เออ แล้วก็ใส่คู่กันสองตัวนี้นะ นี่เดี๋ยวมดจะใส่แล้วถ่ายรูปลง ไอ จี ด้วยชิ้นต่อไปนะคะยังคงอยู่กันที่ความถักนะคะ ความ knitwear นะ อันนี้จะเป็นแบบสีชมพูหวา น ตัวนี้นะคะจะเป็นเสื้อที่เป็นคอเต่านะทุกคนอ่าไหนไหนคอล่ะแม่อ๋ออยู่นี่ <laughs> เสื้อตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูขาวนะคะ เป็นลายตารางนะ อย่างตัวนี้เนี่ยใส่กับเกงกับใส่กับ ใส่กับกางเกงสีขาวนะ แบบนี้ก็จะแบบออกมาดูดีมากเลยนะ ผ้าที่เรียกได้ว่าเป็นผ้าถัก knitwear นะ ก็จะคล้ายๆกับตัวก่อนหน้านี้ค่ะ ตรงแขนก็มีช่วงจำนะคะ แล้วก็ตรงคอเนี่ยก็จะเป็นการถักให้มันเป็นคอเต่าขึ้นมาแบบนี้เหมือนกัน ตัวนี้น่าจะอุ่นมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตรงชายเสื้อกัน ชายเสื้อก็จะเป็นแบบจ้ำเอวเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้แบบรัดอะไรขนาดนั้นนะ ใส่สบายๆนะ อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้านะคะ เหมือนกัน ชิ้นต่อไป ชิ้นนี้คืออะไร สั่งไปจนจำไม่ได้แล้วนะคะ สั่งเยอะจัด ชิ้นนี้นะคะจะเป็นเสื้อชุด เอ๊ะ อะไรเนี่ย <laughs> อ่าโอเค เป็นเสื้อ โอ้ ทำไมมันเหมือนตัวที่ใส่อยู่เลยล่ะ ทำไมสั่งมาสองตัวเหมือนกันล่ะแม่ อันนี้น่าจะแบบว่าเป็นแขนที่มีการจับจีบนิดหน่อยนะคะ ด้านหน้าเป็นคอปกแบบนี้นะ ต้องรีดก่อนนะทุกคนมันถึงจะดูดี อันนี้คือแกะกล่องปุ๊บให้ดูแบบความเรียวนะคะ ว่าสั่งจริงอะไรจริงนะคะ ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ถ้ารีดให้เรียบๆแล้วก็ใส่กับกางเกงใส่ได้หมดเลยนะ กางเกงดำ กางเกงขาว กางเกงยีนอะไรพวกนี้เสื้อที่เป็นเสื้อแบบนี้จะใส่ใช้งานง่ายมาก ด้านแขนก็จะมีรายละเอียดของการจับจีบนะคะ แล้วก็ตรงปลายแขนเนี่ยก็จะเป็นแขนจ้ำแบบนี้ยืดยืดได้นะคะทำให้แขนที่ออกมาเป็นแขนคล้ายๆทรงตุ๊กตาแบบนี้เนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้พองมากเนี่ยมันยังใช้งานได้จริงใส่ทำงานได้ ดูเรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็ตรงปกด้านหน้าเนี่ยจะเป็นปกลงมาค่อนข้างจะแบบลึกกว่าเสื้อเชิ้ตปกตินะ เพราะว่าตัวโมสเองเนี่ยเป็นคนคอสั้นนะคะ แล้วก็ไหล่กว้าง ก็เลยทำให้ต้องการที่จะไฮไลท์ตรงช่วงไหปลาร้าหรือว่าช่วงคอเนี่ยให้มันดูยาวลงมา จุดนี้ค่ะก็คือจะทำให้ตัวช่วงไหล่ของคุณเนี่ยมันดูแคบลงนะคะ เหมือนเป็นการหลอกสายตานั่นเอง ใครที่มีปัญหาเดียวกันก็ใช้ทริคนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นกระดุมนะ กระดุมอันนี้จะเป็นกระดุมพลาสติกนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ ชิ้นต่อไปนี้นะคะ น่าจะเป็นชุด ชุดหมี ชุดแม่หมี ชุดอะไรเนี่ย อ๋อ ชุดเซ็ตนะคะ เป็นชุดเซ็ตที่แบบว่านุ่มๆนะทุกคน เป็นขนนุ่มๆ นุ่มขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นซิปแบบนี้นะคะ แต่อันนี้จะไม่ได้รูดสุด เป็นซิปรูดสุด คือ อันนี้ก็จะไม่ได้รูดสุดนะคะ ก็จะเป็นซิปแบบรูดลงมาเปิดช่วงคอเล็กน้อย เพราะว่าอย่างที่บอกเป็นคนคอสั้นเนาะ ผ้าก็จะเป็นผ้าแบบผ้าขนสัตว์นุ่มๆค่ะทุกคน
Okay.
ตัวแขนเนี่ยจะมีความจำเล็กน้อยนะ แล้วก็ตรงช่วงปลายเสื้อเนี่ยก็จะมีตัวรูดแบบนี้เหมือนกัน เผื่อว่าใครอยากจะให้มันกระชับตรงช่วงเอวนะ ส่วนด้านในเนี่ยอู้อันนี้เลิศมากเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วชุดที่เป็นชุดขนขนแบบนี้ทุกคนด้านในอ่ะมันจะไม่เป็นขน มันจะเป็นผ้าเหมือนผ้าแบบผ้าซับอ่ะแต่อันนี้ข้างในเป็นขนเวลาใส่เนี่ยมันก็จะแบบนุ่มทั้งข้างนอก นุ่มทั้งข้างในอะไรอย่างเงี้ยสบาย ใส่อยู่บ้านก็คือดีมาก มาพร้อมกับกางเกงนะคะ เป็นชุดที่มาพร้อมกัน ใส่ออกมาแล้วต้องเหมือนหมีแน่เลยค่ะ ดูสีดีน่ารัก กางเกงก็จะเป็นเอวยางยืดแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นขนทั้งนอกและในเหมือนกันเลย อันนี้เนี่ยเวลาซักอาจจะต้องซักด้วยน้ำเย็นนะคะ ก็คือ wash cold นะ ซักด้วยน้ำเย็นนั่นเอง ช่วงขาเนี่ยก็จะเป็นขาที่เป็นจ้ำขาแบบนี้นะคะ โมสชอบกางเกงจ้ำขาเพราะว่าเวลาสมมติว่าถ้าใส่เป็นชุดนอนอะไรเงี้ย นอนดิ้นใช่ไหม ถ้ามันไม่จ้ำอ่ะขามันจะเปิดถลกถลกขึ้นมาอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบใส่แล้วก็สบายๆเดินได้นั่งได้นะคะ เซตต่อไป อันนี้คือวางจนมันจะล้นขึ้นมาบนกล้องแล้วอะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเสื้อที่สั่งมาสำหรับใส่กับอย่างอื่น เพราะว่ามันมีหลายสี จุดนี้ก็คือหลายสิ่งมาก อันนี้นะคะจะเป็นเสื้อที่สั่งมาแบบเป็นเสื้อคอปีนะ เกือบเกือบจะคอเต่าแต่ยังไม่เต่านะทุกคน แล้วก็เป็นผ้าที่เป็นผ้าริ้วๆแบบนี้นะคะ ผ้านุ่มมากเลยอ่ะ อันนี้ผ้าดีนะ ชุดเซตเนี้ยแนะนำให้ไปสั่งตามเพราะว่าผ้าดีมากใส่นุ่มมากนะ เมืองไทยก็ใส่ได้ต่างประเทศก็ใส่ได้นะ มันไม่อุ่นมันไม่หนาวเกินนะ นี่จัดไปเออสำหรับเซตนี้นะคะเขาก็มาด้วยกันทั้งหมดสี่สีค่ะ มีสีอิฐนะคะ แล้วก็มีสีขาว มีสีเบจนะคะ แล้วก็มีสีดำนี่สีสีแบบนี้มาพร้อมกันทั้งหมดในหนึ่งเซตเลยนะ ซึ่งวิธีการสั่งเนี่ยถ้าสั่งเป็นเซตแบบนี้มันจะดีตรงที่คุณสั่งทีเดียวแล้วก็ชุดพวกนี้มันไป pair กับอะไรก็ได้อะสมมติว่าอยากใส่สีเบจใช่ไหมคุณอาจจะใส่กับไอตัวกางเกงสีเขียวก็ได้นะ หรือว่าใส่กับตัวนี้ก็ได้นะ คือเอาไปใส่กับสีอะไรก็ได้อะมันเป็นสีที่เขาจัดมาให้แล้วว่าเป็นเป็นสี basic อืมใช้ได้ตลอดกาลใส่ซ้ำได้ อันนี้ไม่ต้องซื้อใหม่บ่อยๆ ก็คือซื้อทีเดียวแล้วก็ใส่ยาวๆไปเลยค่ะ สองปี สาม ปีจนกว่ามันจะพังนั่นแหละ ชิ้นต่อไป ชิ้นนี้คือกางเกงนะคะ อันนี้จะเป็นกางเกงเหมือนแบบกางเกง biker นะทุกคน ปีที่แล้ว summer ก็คือฮิตมาก บล็อกเกอร์ฝรั่งทุกคนต้องมีนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยคิดว่ามันก็จะยังกลับมาเพราะว่าในคอลเลกชันของแบรนด์เนมเนี่ยก็ยังเห็นทำทรงแบบนี้อยู่ก็เลยตัดสินใจเลือกชิ้นนี้มา แต่ว่าอันเนี้ยผ้าจะแบบแข็งไปนิดนึงนะคะ ใส่แบบใส่เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะใส่ได้เพราะว่าราคามันไม่แพงถ้าอยากแบบว่า แต่ถ้าอยากแบบว่าใส่สบายๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ตัวนี้นะ อันนี้มดซื้อมาเป็นสีดำนะคะ แต่จำได้ว่าสั่งมาสองสีเดี๋ยวน่าจะมีสีเบจอีกสีหนึ่งเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยสั่งตัวหนึ่งของสกิมมาเป็นแบรนด์ของไคลี่หรือเปล่า เออ แล้วก็มันใส่สบายมากเลยผ้ามันนุ่มผ้ามันเหมือนตัวนี้เลยทุกคน แต่ว่ามันเป็นกางเกงอ่ะ ก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะผ้าเดียวกัน แต่ว่าสั่งมาแล้ว อ่ะ อันนี้ผ้าจะแข็งกว่าหน่อย แต่ว่าการใช้งานอะไรเงี้ย ได้ styling ได้อะไรเงี้ย น่าจะโอเคอยู่ค่ะ และชิ้นต่อไป ทำไมมันเหมือนกล่องมหัศจรรย์นะทุกคนไม่หมดสักที ชิ้นนี้คืออ่าชุดเซตอีกแล้วค่ะ สั่งเซตเก่ง เพราะว่าชุดเซตที่เนี่ยแพงแพงทุกคนอยู่ในยุโรปเนี่ยอะไรที่มาเป็นเซตเซตอย่างเงี้ยมันจะราคาสูงมากนะคะก็เลยทำให้ต้องสั่งจากจีนนะคะ อันนี้ก็สั่งจาก shein นะทุกคน ชุดนี้ก็จะเป็นผ้าอารมณ์แบบว่า feel feel ผ้าลูกฟูกนะคะ แต่ว่าเป็นลูกฟูกแบบถี่ๆนิดนึง จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็กระดุมเนี่ยจะเป็นสีเงินค่ะ ให้ความรู้สึกแบบเท่ๆนะ แล้วก็มาพร้อมกับกางเกงนะคะอ๋อลืมบอกไปตรงเสื้อเนี่ยมีกระดุมตรงแขนด้วยนะ แล้วก็มีกระเป๋าหรือเปล่าอ่ะมีมีมีกระเป๋าด้วยทุกคน เสื้อที่มีกระเป๋าก็คือดี เพราะว่าตอนนี้กระเป๋าอะไรเอ่ยแบบตัวกระเป๋าแยกที่เราสะพายกันอะมันเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ของไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาแบบหากระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงอะไรเงี้ยเอาไว้ใส่ของนะ แล้วอันนี้ก็เป็นกางเกงค่ะ มีกระเป๋าด้วยเลิศนี่ นี่เป็นเอวยางยืดนะทุกคน ส่วนขาเนี่ยก็จะเป็นขาแบบขาปล่อยนะ จะไม่ใช่ขาจ้ำอันนี้จะได้ลุคแบบเซอร์ๆเท่ๆ นี่ไงอีกตัวหนึ่งที่บอกเมื่อกี้สั่งกางเกง biker มาใช่ไหมสีดำแล้วก็สั่งสีเนื้อมาด้วย โอ้สีเนื้อผ้าดีกว่าทุกคน ใครจะสั่งนะแนะนำว่าให้สั่งสีเนื้อดีกว่าผ้านุ่มกว่านะ นี่มันก็จะใส่แบบเออใส่กับเสื้อขาวได้เสื้อดำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบอาจจะใส่เชิ้ตคลุมสักตัวหนึ่งก็คือจบเท่นะคะ
Okay.
เหลืออีกหนึ่งชุดนะคะทุกคนสำหรับชุดนี้เนี่ยสั่งมากะว่าจะไปดินเนอร์นะคะ ก็เป็นชุดสีม่วงนะคะอันนี้จะเป็นชุดสูทนะคะแล้วก็มีการตัดเย็บที่เรียกว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ เป็นสูทที่เว้าเอว เดี๋ยวรีดแล้วเดี๋ยวจะใส่ให้ดูแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปลงไปใน ไอ จี ทุกคนไปตามกันได้ใครอยากเห็น อันนี้ด้านในจะมีการซับในอะไรให้เรียบร้อยเลยนะ กระดุมก็จะเป็นกระดุมสีเหลือบๆนะ มีความแบบเล่น layer เล็กน้อยนะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้มันจะนุ่มๆตรงปกเนี่ยมันจะนุ่มๆเพราะว่าเขาใส่ตัวซับเอาไว้ฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยทำให้เวลาใส่เนี่ยอกของเราเนี่ยจะดูผายไหล่ของเราจะดูยืดนะคะ มีบุคลิกที่ดีนั่นเอง แล้วก็มีการเว้านะคะ ลูกเล่นเว้าตรงช่วงเอวนิดหน่อยนะคะ ให้มีการหลอกหลอกสายตาประชาชีว่าดิฉันเอวคอดนะคะ มีกระเป๋าให้ด้วย เป็นกระเป๋าที่ใช้งานได้จริงนะทุกคน ไม่ใช่กระเป๋าหลอกนะเนี่ย เออ ก็เก๋อยู่เด้อ อันนี้นะคะด้านหน้านะก็อันนี้เป็นด้านหลังค่ะทุกคน เดี๋ยวจะใส่ให้ดูแน่นอนตัวนี้น่าจะแบบใส่ออกมาน่ารักมากๆแน่ๆเลยอะหรือว่าใครที่อยากให้โมสมาลองให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ แล้วก็เทียบรูปกับนางแบบดูว่าของที่ซื้อมาเนี่ยเวลาเห็นในรูปของนางแบบใส่เนี่ยสวยมาก พอมาใส่กับคนจริงๆในคนแบบทั่วๆไปอย่างโมสเนี่ยไม่ได้อยู่ในระยะที่แบบว่าเป็นคนอวบหรือว่าเป็นคนผอมก็จะอยู่กลางๆนะคะหนักประมาณ ห้าสิบสามนะคะ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ประมาณนี้นะ แล้วก็สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ใครอยากดูว่าใส่ออกมา ด้วยหุ่นคนปกติทั่วไปแล้วเนี่ยมันออกมาหน้าตาเป็นยังไงสวยเหมือนแบบหรือเปล่า พิมพ์มาใต้คลิปนี้ค่ะว่าอยากดูค่ะ ถ้าเกิดว่าคนพิมพ์คำว่าอยากดูเกิน ยี่สิบ คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวโมสจะมาใส่ให้ดูแล้วเทียบรูปให้ดูเลยว่า ซื้อมาแล้วเนี่ยใส่จริงเนี่ยมันปังหรือมันบ้งค่ะทุกคน โอเค อย่าลืมนะถ้าเกิดว่าอยากดูพิมพ์คำว่าอยากดูเกิน ยี่สิบ คนเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ แล้วก็ใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่นก็สามารถกดไลค์กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะโมสอัพคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์นะคะเวลา สี่โมงเย็นมาเจอกันที่ช่อง Catzilla Most นี้เลย แล้วมาเจอกันอีกในคลิปหน้านะทุกคนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย อ๋ออย่าลืมนะใครที่จะไปสั่งตามเนี่ยต้องใส่โค้ดด้วยนะจะได้ส่วนลดเพิ่มนะทุกคนเดี๋ยวโมสเนี่ยจะใส่โค้ดมาให้ตรงนี้นะคะใครที่สั่งเสื้อผ้าจาก shein เนี่ยทุกออเดอร์ใส่โค้ดตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็คุณจะได้ส่วนลดเพิ่มไปด้วยนะ โอเค วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจริงๆละเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Let's go.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ Are you ready?
Yeah, one, two,
Three.
three, Simon.
Let's go ก่อน Let's go สี่หมื่น subscriber โอเค
Let's go, Simon subscriber.
โอเค one two three.
Let's go, Simon subscriber.
เย้ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย